อยู่สวนรถไฟนะครับ บริเวณตรงใกล้ปตท.สำนักงานใหญ่เพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรกเนี่ย ตึกปตท.เดินฝั่งไหนก่อนดีวะเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มีกระรอกมีกระรอก มีกระรอกมีตึงสองตัว ตรงนี้พุทธทาส นี่ก็กระทรวงพลังงานนะฮะ ตึกเอ็นโคกระทรวงพลังงานนะ โอ้มีเป็ดด้วยอ่ะ ขึ้นตรงนี้ก่อนก็ได้ ไม่เคยมาตรงนี้เลยมันมี ชมรมพุทธทาส ตรงนี้เขามีกาแฟขายด้วยนะ เพิ่งมาครั้งแรกนะตรงนี้ ส่วน เป็นสระ เย็นสบายจัง ตึกเขา ไม่มีกาแฟขายด้วย เดี๋ยวคนนั่งกินกาแฟดีกว่าเดี๋ยวเดินเที่ยวก่อนสวนโมกทุกที่พุทธะ สวนโมกทุกที่พุทธทาสทุกคน มีกาแฟ อ๋อมีห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยเออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันเชื้อราต้องออก2 สัปดาห์ แต่2 สัปดาห์มันจะออกมันแน่นเหมือนไอ้นี่เลย
โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ โอเค